สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnNow นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnNow นะครับซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปพลิเคชัน EarnNow นั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับแอปพลิเคชัน EarnNow นะครับถ้าหากว่าเราดูดีๆนะ ในส่วนของคลิปแรกนะก็คือในส่วนของ การใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะมีลักษณะคล้ายกันกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnBay มากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็การถอนเงินผมก็คาดว่าน่าจะคล้ายกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมเมื่อเราเปิดเข้ามานะครับผมนะก็จะเจอเป็นหน้าตาของ task หรืองานนั่นเองนะในส่วนของหน้าหลักนะครับอันนี้งานของเขานะครับก็จะได้คะแนนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็งานที่เรากำลังทำอยู่นะครับก็จะเป็นเกมผลไม้ซึ่งเกมผลไม้มันก็เหมือนกับแอปพลิเคชัน EarnBay นั่นเองนะครับผมต่อมาคือรางวัลหรือเป็นภารกิจรายวันนั่นเองนะครับตัวนี้เนาะก็จะมีภารกิจรายวันต่างๆให้เราทำได้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปคือร้านค้าหรือเมนูของการถอนเงินนั่นเองนะครับก็จะมีการถอนเงินด้วยการทำภารกิจแล้วก็เมนูการถอนเงินด้วยการถอนเงินของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการถอนเงินนะให้เรามาที่คำว่าร้านค้านะครับแล้วก็เลือก ช่องทางที่เราจะถอนเงินนะครับก็จะมี True Money Wallet นะอันนี้ก็สามารถถอนได้นะอันนี้50 บาทเนาะแต่ว่าผมจะถอนที่100 บาทอันนี้นะเพราะว่ามันจะใช้คะแนนเพียงแค่ 40,000 คะแนนเองนะครับอันนี้ใช้ 50,000 คะแนนได้อยู่ที่50 บาทอันนี้ 40,000 คะแนนได้อยู่ที่100 บาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะครับผมนะกดการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับผม แล้วก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะแล้วก็จากนั้นกดปุ่มคำว่าแลกได้เลยนะครับผมกดแลกปั๊บนะครับเขาจะให้เราใส่ชื่อเต็มนะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนะตรงนี้ผมถ้าเป็นแอป EarnNow ของล่าสุดนะที่ผมถอนเงินล่าสุดนั้นเขาจะให้เรากรอกไม่ใช่ EarnNow คือของแอปพลิเคชัน EarnBay นะเขาจะให้เรากรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่อสกุลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet นะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตกรอกเบอร์กรอกชื่อแล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษกันก่อนนะครับถ้าหากว่าเงินเข้าหรือไม่เข้ายังไงนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่า ถ้าเรากรอกเป็นภาษาอังกฤษเงินเข้าไหมนะหรือไม่เข้านะเราต้องกรอกเป็นภาษาไทยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมต้องก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอก ชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet นะครับจำนวน10 หลักด้วยกันนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมยืนยันนะครับนี่ทุกคนนะก็เขาเขียนว่ากำลังดำเนินการอยู่ข้อควรทราบใช้เวลาประมาณ 1-5 วันนะครับแล้วก็ข้อ 2 คือตรวจสอบข้อมูลบัญชีนะครับ กดยืนยันไปได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการกดแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ประวัติจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดที่ประวัตินะครับ ก็จะมีนี่ทุกคนคือประวัติที่เราถอนไปเมื่อกี้เวลา 18:29 นาทีนะครับจำนวนอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับก็อ่ะทุกคนเหมือนมีข้อความไม่ใช่ดิ <laughs> อันนี้ของประวัติของแอปอีกแอปหนึ่งนะครับผมโอเคเนาะตอนนี้ก็เงินยังไม่เข้ามานะครับผมนะก็เราก็รอให้ทางแอปพลิเคชันเงินเข้ามาตามนั้นเลยนะครับผมนะถ้าเราจะถอนใหม่จะถอนเพิ่มเติมได้อีกไหมนะลองกดเข้าไปผมจะลองกดที่ 20 บาทนะครับแล้วก็กดแลกนะครับผมนี่ทุกคนนะ กดไปปั๊บนะครับได้หรือเปล่า มาดูกันทุกคนนะ เขาบอกว่านะครับแลกไม่สำเร็จนะเราต้องทำภารกิจอีก 6 ภารกิจด้วยกันถึงสามารถแลกได้ต่อนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็สำหรับวิธีการถอนเงินของแอปนี้ประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการสร้างรายได้นะเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอให้ทุกคนเนาะใครอยากรู้วิธีการสร้างรายได้วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอท้ายคลิปนี้เนาะคุณก็เข้าไปกดได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปนั้นสวัสดีครับ